หวานแกงใส่ฟ้านเด็ดเรียบร้อยปลายผูกแขนหน่อยเป็นพวง
ขวัญหลานชายพี่น้องเอ้ย
ดวงมาลาเทียนทูบไตเด็บดอกไม้เสียบใส่ใบสีบานจุนสีต้นแต้มการตั้งแต่งานดูตการ แล้วจึงย่อยกฟ้านมาตั้งไว้ผืนป่าพร้อมกันนาและเทียนสิงเทียนหอบหัวก้ากิ้งตั้งผู้อวยหนาสู่หัวใจเป็นตามกฎเกณฑ์ตำล่าว่าไว้ญาติผู้ใหญ่มาพร้อมพ่อห้อยญาติผู้น้อยมาพร้อมพ่อพันมายกกันนี่เป็นเพียงพ่อมายกกันนี่เป็นเพียงเก่าก่อนเชิญพระพุทธเจ้ารัตนะสามประการ ลงมาปราบพญามารผู้ใจบาปลงมาปราบผู้ใจม่านอันธพาลจดานเพศในมาเป็นเขตพิธีก่อนเชิญพระแม่ธรณีตนแก่นเหงาลงมาเป่าผ้าขวัญก่อนเชิญพระอิศวรจตุโลกก่อนเชิญพระสาวกแปดสิบพระองค์ผู้ทรงขันมีญาณนำล้ำเลิศประเสริฐด้วยปัญญา จงเสด็จลงมาเป็นกำแพงกันเจ็ดตัวจันขุนผีพวกผู้กาได้แต่งใบสีให้หลานชายผู้องอาจจะไปรับใช้ชาติเป็นทหารไปรับราชการตามตำแหน่งพวกพ่อแม่พี่น้องจึงได้กันแต่งใบสี ตามประเพณีให้แก่เจ้าบัดนี้ข้าตาป้ามานามอายุมากขอฝากเจ้าเป็นคำสอน เว้าปันก่อนสอนหลานแก้วเจ้าฟังแล้วเจ้าจือจดจำพอบ่ได้ไปนำหลานแกนเงาขอประแปรคำเว้าไปกับหลานยามเจ้าไปทหารเจ้าจะได้ประมาทเจ้าจะไปซอยชาติอยู่ในผมให้ฟังคำอบรมของนายผู้ใหญ่ เอาใจใส่ในเรื่องการงานฝึกวิชาทหารให้สุดขีดเสียงนกหวีดเป่าเข่าแถวฝึกทุกแนวยาเกียรติการฝึกทุกด้านให้เจ้าขยันซ้ายหันขวาหันให้ถูกต้องฝึกให้คล่องตามหลักการ ฝึกวิชาทหารให้แก้วกล้าฝึกในป่าให้ชำนาญฝึกในการนอนนอนก่อนไม่ฝึกให้ได้ย่ำยศสูงยิ่งยิ่งย่ำเศร้าลบให้มีไส้รักษาวินัยยาประมาทประมาทรักษาตัวรักทรงคุณพระเจ้าอยู่หัว โอ้มีพ้นอดุลยเดชมงคลเกียรติกษัตริย์ไทยอันเป็นคนใจของประชาราชกำทักอารมณ์ราชแต่นี่นาผู้บ่ไหว บัดนี้ก็ฟังทั้งหลายอันแม่พ่อแม่มารดาแล้วว่าสิลงขวนแก้วนายทหารในรีบด่วน ว่า มาเด้อขวัญเด้อ
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญอยู่กรุงเทพกรุงไทยกลับมาเด้อมาอยู่เนี่ยอยู่คิง
ขวัญเหมือนแก้วซะอย่างขวัญเอ้ยย่ำจะ
ได้ไหม
จะไว้
รักษาอยู่ที่สูง
ให้มันเห็นเนี่ยล่ะ
เจ้าจะได้ปัดปากจากแต่ของขวัญในระวังหายใจเขาออกขวัญจากเจ้าจะได้
ย่านบ่ได้เนาะ
รักษาขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็โอ้ยหมาก็เห่าพ่อห้มา
คำมา ว่ามาเด้อขวัญเอ ยขวัญ
มาแล้ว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 มาทั้งดาบทั้งขวัญแล้วอย่าเอามือบังเด้อ
ได้ หน่อยดาวมา
บังกล้อง
ได้ได้ไว้เด้อ
ต้องเป็นลูกดัง
ละเห็นบ่ละมือเจ้าของโคโค่อยู่นั่น
น้ำเบาบออยู่ไกลบ้านบ่เศร้าพ่อไม่คิดฮอดเจ้าเจ้าสั่งน้ำหมาพ่อแม่เหลียวมองทางบ่เห็นเห็นจอยก้องก้อยตาได้เวลาแล้วเอื้อนเงียกเรียกคนมายาสากลับบ้านอย่าอยู่นาน
โอ้ย เอามือบังกล้องโอ้ย
ขวัญเจ้าอย่าไปเที่ยวอยู่บ้านหากบดามอยู่บ้านเพิ่นได้ยินเสียงพ่อใหญ่เอื้อนมาถึงเจ้าอย่าไป
อันนั้นมันถือขวด
เจ้าอย่าเข้าป่าไม้มดที่ไก่ยุงที่กัดสัตว์ที่กินหินที่มินตอมนาขาที่กองเครือยานางอยู่กลางป่าน้ำที่เกาะเสียป่ามาบ้านเจ้าอย่าไป
สาธุ จื้อเอาเด้อบักละ
อีกกันหนึ่งขอเชิญเด้อเดินลูกขาเทวดาอยู่ป่าไม่คุ้มกวงนอเขาเขินก่อนเชิญเอาควันในดวนมาขึ้นบ้านมันดาเจ้าหอยเหงาเศร้าโศกคิดนอดเจ้ากินข้าวกะบ่ลงให้เจ้ามากินข้าวปูป่าน้ำพ่อแม่มีทั้งป่ากินปิ้งผสมจำแก้วบองอีกกันหนึ่งมีทั้งเสียกุ้งเงี้ยวเงี้ยงอดจงอางตำทางมาให้หลีกหนีพันลีผีพงเป้าจับเอาก็ให้ปล่อยพ่อแม่คอย อยู่ตาเลี้ยงเต้าได้สองทางวันเจ้าไปอยู่ข้างทางไก่ไม่ลงแบงให้เจ้ากลับเต้าคงขึ้นบ้านอย่าอยู่นั่นพ่อแม่ให้คิดนอดบ่มีหยุดคิดขึ้นมา เป็นนอชุดจุดอังกะช่วงนอคาแก่นวันเจ้าไปเมืองกว้างหลวงพระบางก็ให้เต้าพวกสาวเล่าวจับจองไว้ก็ให้แม่นปล่อยวางวันจะไปอยู่กลางกลางป่าพนาดอนหอดยามได้นอนดินหินยุ่งกินพร้อม หินยุ่งตอมตัวเจ้าบ่ได้นอนตลอดมุงมุงบ่มีสิกันตัวเจ้าสิจอยลงให้เจ้ากลับเต้าคงขึ้นบ้านเจ้าอย่าไปพี่น้องให้งุยหุงคอยหามาลอยรับผู้แขนของเจ้ามาคอยท่า